เงินฉ่ำกลับมาแล้ว โครงการ คนละครึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมเปิดให้บริการแล้วธนาคารกรุงไทยเปิดช่องทางใหม่ผ่าน LINE Krungthai Connext ช่วยให้คุณติดตามสิทธิแจ้งเตือนยอดใช้จ่ายและเงินเข้าออก G-Wallet ได้อย่างสะดวกรวดเร็วและโปร่งใส แต่คุณรู้ไหมว่าโครงการครั้งนี้มีอะไรใหม่อีกอย่างหนึ่งที่คุณอาจพลาด คือการเปิดให้ร้านค้าใหม่ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้แล้ว ร้านค้าที่สนใจสามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท thungngern กรุงไทย ดอท คอม และดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ถุงเงิน เวอร์ชันล่าสุดหลังจากนั้นนำเอกสารยื่นที่จุดจัดบูธกระทรวงมหาดไทยหรือธนาคารกรุงไทยสาขาร้านค้าที่ผ่านการพิจารณาจะเห็นแบนเนอร์ คนละครึ่ง ปรากฏบนแอปถุงเงิน สำหรับประชาชนทั่วไปการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการจะเปิดให้บริการในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่านแอปพลิเคชัน เป๋าตัง และเว็บไซต์คนละครึ่งคอมหลังจากนั้นคุณสามารถเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไป คำถามที่น่าสนใจคือโครงการ คนละครึ่ง ครั้งนี้จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจไทยในไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ได้อย่างไร และคุณคิดว่าร้านค้าและประชาชนจะตอบรับโครงการครั้งนี้อย่างไร อย่าลืมแชร์ความคิดเห็นของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย